ไอเนี่ย
เพราะ
เหมาะสำหรับเด็กสามขวบ
สามขวบ
ทำไมต้องสามขวบอ่ะ
แก่แล้วห้ามเล่น
ลืมยังเล่นไม่เป็นไง
เดี๋ยวเข้าปาก
ถ่ายรูปเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย
มันต้องหยุดหายใจใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ยา แล้วมีท่าด้วยนะพี่ยา
ยิงปืนไงยิงปืนก็ต้องแบบ
การหายใจ
เมมเต็มอีกแล้วเหรอหมอ
จ้ะ
ลบลบ
หมอเมมเต็ม
วันอาทิตย์เพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงเพราะ
เพลงสากลร้องสักสองสามเพลงก็ได้
ไป ไปเช็ค backing track ด้วยนะพี่ขอร้อง พี่
ขอร้อง
และวิงวอน
ได้ ครั้งที่แล้วก็ร้องได้เนาะมิเดิลเมนอ่ะ
ได้
ได้แต่มันไม่ตกครั้งที่แล้วที่ไหน
ก่อนจะได้นะเอาเอาขึ้น
เราบอกว่า
เบาไงเสียงเป็นคนเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ร้องสิพี่โลกอ่ะที่พิษโลกอ่ะ
อันนั้นแผ่นมันใช่แผ่นมันไม่ดี
ทำไมอ่ะมันไม่เข้าใจ
ไม่ได้มีปัญหา
ทั้งสองเพลงเลยอ่ะ
ไม่ต้องไหว้แผ่นก่อนไม่งั้นไม่ต้องบอกพวกพี่ล่วงหน้าแล้วมันร้องเพลงอะไร
ไม่ใช่หรอก
ไม่ไม่ต้องบอกพี่ล่วงหน้า
เกี่ยวเลย
เกี่ยวสิ บางที่ก็
ก็ต้องอัดเป็นไฟล์หลายๆแบบดิ
ไอ้แผ่น
เอาไม่แน่นะเป็นไปได้นะเพราะว่าไม่เสียหายอะไรก็ขอให้ผมราบรื่นทุกอย่าง
น้อยน้อยพี่แจ็คมา
ไม่แต่แผ่น
บางทีเป็น เอ็ม พี สี่ บางทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องอัดหลายๆ
โอ้ยสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ตกใจหมดเลยอ้าวเที่ยงคืนแล้วเหรอ
มอเมา
เมาเลิกเร็ว
เมาเสร็จแล้ว
พี่แจ๊คขอแชร์กับรูปได้ไหมอ่ะ
บอกว่ามาเมาวันนี้
ขอแชร์กับน้อง
เนี่ยถ่ายรูปกับไบร์ทหน่อยค่ะนู้นพี่พี่อุ๋ยมาถ่ายด้วย
พี่อุ๋ยกับพี่แจ๊คเหรอ
พี่อุ๋ยถ่ายรูปกับน้องไบร์ทให้หน่อยค่ะ
อุ้ยสูงเลยอ่ะ
อุ้ยใบสูงเลยอ่ะ
อ่ะเจอสูงของจริงมาแล้ว โอ้ย
ทางไหนคะแล้วก็ทีละกล้องทีละกล้อง หนึ่งสอง
หนึ่ง ยืนเรียงตามส่วนสูงเลยเนาะ
ทำไมกล้องไม่โฟกัสนะ
ก็คือสตาร์ทรถ
อุ้ยยืนเรียงลำดับดีมากเลยอ่ะ รักษา balance ได้ดีอ่ะ
เอาเลยฝั่งนู้นเลยหันหันมาฝั่งนี้
มันเที่ยงคืนแล้วเหรอ
เหมือนยังไม่ถึงเนาะ
โอเคขอบคุณครับ อยู่เจอกันเจอกันย้าย
วันนี้ก็มีเนสใหม่ด้วยนี่หว่า
เจอกันครับพี่
น้อง Bright
งูเขียวก็เข้า
ขี่มอเตอร์ไซค์เท่ด้วยอ่ะ
งูเขียวก็
เอาขี่มอไซค์เหรอ
ใช่อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
พรุ่งนี้น่าจะเข้าฉากแล้วนะ
อยากหาเรื่องออกจากบ้านอ่ะ
อ๋อ
อ้าวบอกแวะไปกิน
ก็ไปหาเนส
ข้าวกองดิ
ไปดูเขาแสดงว่าเป็นยังไงก็ดีนะ
บอกไปหาคุณลุงคุณลุงวีระ
หาเรื่องไปเหรอ
ถามเอ้ยก็
จริงๆ
ไปดูทวิตเลยเมื่อเช้า
เด็กเสิร์ฟน้ำ
ไม่ต้องไปดูว่าเขาแสดงเป็นไงไงเราจะได้
ไปตีกอล์ฟสนามข้างๆนั่นน่ะ
บ๊ายบาย
นี่คือถามอะไรเนี่ย
เสียงไงเสียงดัง มอไซค์ของเสียง
โอ้โห
เออนั่นแหละ
ภาพนิ่งไม่มีเสียง
กล้องพี่ไม่เก็บเสียง
ออกไปขับรถเล่น
ทำยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มันต้องกดค้างไว้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ฝากพี่ปอย
พี่มาแทนพี่ยาอีกแล้วแทนพี่ยา มันต้องมีสักคนอ่ะในแต่ละวันอ่ะ
ไม่เคยอัพไอจี อืม โอเค อ่ะคนละรุ่นกันนะจ๊ะอันนี้ก็ยังอัปเดตแล้ว กำลังประมวลอยู่
ทำไมอยู่รอบนอกกันล่ะ เข้าวงในเข้าวงในกัน
เอออยู่วงนอกอ่ะ
นานๆมาอาอยู่
ต้องมาบ่อย
แล้วจะบรรยายว่าอะไรวะเนี่ยเงียบไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ
ถ่ายรูปไหม
เลือกกรอบด้วยเหรอ
น้องมาจากขอนแก่นนะ
ๆเนี่ยนานๆมาที
มาเลย
มาเลยครับนานๆมาทีได้เลย
ไปดูไปถ่ายรูป
อ้าวนานๆมาทีได้เลยพูดกันมาบ่อยๆกลับได้เลย
มาบ่อยๆก็ถ่ายได้เพราะเบื่อแล้วไงดู ใช่ไหม
เออ
เลยครับ ห้องไหน
ไปถ่าย
มาติ
หนึ่งสอง
นี่ไง
ไม่ถ่ายด้วยกันอ่ะ
ครับ ถ่ายกล้องใหญ่ๆแล้วมันไม่ค่อยหล่อเลย
โอ๊ย
ต้องไอโฟน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลบทิ้งดีกว่า
หน้าแดงมาก
พอพอกล้องใหญ่มันชัดไป
หล่อละเอียดน้อย
ต้องแต่งต้องแต่ง
หล่อร้อยเมตร
เป็นไร
ไม่หล่อความละเอียดน้อย
เสียดายตอนซีร้องขอใจแลกเบอร์โทรอ่านแล้วมันทำไม่เป็นก็เลยวันนั้นที่ซีร้องขอใจแลกเบอร์โทรมันมาก
ซี
ซีซีร้อยไง
รายการอะไรจันทร์ดาว
จันพันดาว
พี่แมวไปออก
เห็นพี่เป้าบอก
พี่แมวจิรศักดิ์ไปออกเอาเพลงใหม่ไปออกไปร้องเพลงเพราะนะ
ทำไมทำไม
นั่นน่ะสิ
อะไร
ถ่ายแล้วหัวมันจะไปชิดหมดเลย
เอาแล้วไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่รู้
ไม่รู้เหงื่อแตก
กดไปกดไปลบเนี่ย
กดลบอยู่ใช่ไหมเป็นที่
หลายรูปหลายรูปหลายรูป
ไป
เป็นพอใบไม่ใช่นะใบยืนเฉยๆนะเมื่อกี้
อืมหมอนั่นแหละโทรศัพท์หมอนี่แหละไม่ใช่เป็นเพราะไว้ ไอโฟนห้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืม
หาเรื่องออกจากบ้าน
นั่นแหละพรุ่งนี้ไปบ่วงมาเลยทำความรู้จักกับเขาแต่ไกลกว่าบ้านไกลกว่าที่เดิมเยอะขึ้น
ที่ไหนนะ
แถวนั้นนะแถวซาฟารีแต่มันขึ้นมา
ดีแล้วแหละโอ้ไปโคตรฟินเลยอ่ะถ่ายตรงนั้นอ่ะ
แป๊บเดียวห้านาทีถึง
เออขับรถยี่สิบนาทีถึงมันไม่มันมันออกนอกเมืองไง
ถ้าจะไปก็โทรหาเนส
เช้าแค่ไหนบอกมาเลยตรงนั้นเอ้ย
อย่า
คนละที่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงของน้องอ่ะ
นัดหกโมงเสร็จ
โอ้ถ้าหกโมงที่ไหน
ก็ไม่ไป
ที่ไหนก็ไม่ไป
แต่บวงสรวงนัดตีห้านะไบ
ถ้าได้สักเจ็ดแปดโมงอ่ะฟินตรงนั้นอ่ะรถกำลังติดติดแล้วเราสะใจ
เฮ้ย
เขารถติดเลย
ปรากฏว่าเราไปถึงหลังสุด
ได้ข่าวว่ามาตอนมานี่ไทยรถติดนะแต่เราสะใจเรามาเร็วอะ
รถติดเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ไบร์ทรู้จักไอ้นี่เปล่าไบร์ทเห็นตรงที่มาจากเลียบทางด่วนใช่ป่ะแล้วมันจะเลี้ยวเข้าพระรามเก้าอ่ะ ไปเลี้ยวเข้าพระรามเก้าเลยแล้วออกตรงหน้าโรงพยาบาลปิยเวชอ่ะแล้วมันเลี้ยวเข้าเพชรบุรีได้เลยนิดเดียวตัดไปเลย
เอาไปไม่เคยไม่ได้มาทางนั้นหรอ
เคยไหมเคยมาตรงนั้นไหมตัว อาร์ ซี เอ
รถไม่ติด
มันผ่านหน้า อาร์ ซี เอ ไปอ่ะ
อาร์ ซี เอ พี่ไปนี่ไง
อ้าวมันจะผ่าน อาร์ ซี เอ อ่ะ
ใช่ก็มันถึงก่อนไม่ต้องเข้าเพชรบุรี
อาร์ ซี เอ มันก็ไปฝั่งนู้นเลย
ไม่มันมีเส้นลัด
ตรงไปแล้วก็ค่อยเลี้ยวซ้าย
ทางก่อนอ่ะแล้วก็เลี้ยว
ผมไม่ผ่านเลย
เห็นไหม
เอกมัย
ขึ้นไปเอกมัยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงเอกมัย
ก็แค่เข้า
อันนี้รถไม่ติดเลย
มันจะตั้ง
ทำไมอ่ะก็
ก็ไม่ติดไงรถไม่ติด
เข้าเอกมัยแล้วมันจะมีสะพานที่หัว
นั่นแหละ
เออ
แต่ทางมาทางนี้ไม่ติด
แต่ว่ามันจะติดไง
อันนี้ไม่ค่อยติด
กว่าค่ะที่จะวิ่งออกมาทางนี้ไง
ใช่
หน้าเพชรบุรีมันติด
ถ้าวิ่งพระรามเก้ามันไม่ติด
อีตันไทยอ่ะ
เออ
ก็เลี้ยวขวา
ฝั่งนั้นไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
ติด
ขับมาทุกวันเลย
อาร์ ซี เอ อ๋ออ๋ออ๋อ
อาร์ ซี เอ ใช่ป่ะแล้วมันจะมีร้านเลี้ยวเข้าเพชรบุรีนั่นแหละไม่ต้องเข้า อาร์ ซี เอ นะ
ที่เอาเข้าเอา
ไม่ต้องเข้า อาร์ ซี เอ ผ่านหน้า อาร์ ซี เอ ไป
ตรงที่มันจะออกขึ้นทางด่วน
เลย
สี่แยกอสมท
ไปแล้วมันจะมีเลี้ยว
พี่ปอใช่ไหม
อืม
แล้วเลี้ยวเข้าไปอ่ะแล้วจะออกเพชรบุรีนิดเดียว
สี่แยกอสมท
เดี๋ยวจะเขียนแผนที่ให้ไม่งง
เขียนที่
ลงไปที่ลง
ไม่ไปมาแป๊บเดียวเองนะไม่ติดจริงพี่มาแล้วอ้าวรถลงไปยังไม่ถึงขนาดมาจากลาดพร้าวร้อยหนึ่งหายนี้เลย
มาวันก่อนไง
ไปออกก่อนไม่เยอะ
โอ้ยเป็นงูสวัสด์
เดี๋ยวไปโอ้ย
นี่ไงงูสวัสด์
นึกว่าจะเจองูโดนงูรัดงูรัด
ครึ่งตัวแล้วอ่ะ
เอาขึ้นไปสูงหน่อยให้งูเขียวรัดหัวใจหน่อย
อย่า ตลอดอ่ะ ชงตลอด ไปเปิดร้านไป ลูกงัวงู งูจะได้เชื่องใช่ปะ
อันนี้ใกล้มากอ่ะเราไปไม่ได้อ่ะ
ของคุณ วันนี้เขาวางแผนชาติให้ใบใบออกมาพร้อมคนอื่น
ไปเนี่ย
ไป
กลับบ้านเถอะเที่ยงคืน
กลับบ้านเถอะ ตะปุย
ไม่ทัน ไม่ทัน
เธออยู่เธออยู่นิ่งๆ
ฮะ
เธออยู่นิ่งๆเป็นภาพนิ่งไง
เราได้ ถามว่าพี่บีลงไหมได้ไหม ทำได้อย่างนั้น
สวัสดีครับ ไปกลับพร้อมกัน
พอ